สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบีก็พาทุกคนมาดูสระว่ายน้ำที่บีดูแลอยู่นะคะซึ่งสระว่ายน้ำบีเนี่ยมีเป็นแค่ single guard pool นะคะหรือว่ามี lifeguard คือบีแค่คนเดียวฉะนั้นบีก็ทำงานอยู่นี่คนเดียว แล้วก็ ตอนนี้นะคะอากาศประมาณ 10-11 องศาประมาณนี้นะคะแต่ว่าวันนี้ฝนไม่ตกก็เลยได้มีโอกาสมาอัดคลิปให้ทุกคนดูกันนะคะว่าการทำงานวันหนึ่งของบีมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะเราก็จะต้องตรวจสอบสารเคมีที่อยู่ในสระว่ายน้ำของเราเนอะโดยการตรวจสอบสารเคมีเนี่ยต้องทำทุกชั่วโมงเลยนะคะ เมื่อเรานำน้ำใส่หลอดแก้วแล้วนะคะเราก็จะหยดสารเคมีลงไปเพื่อทำการตรวจสอบสภาพน้ำของเรานะคะโดยสารเคมีเนี่ยเราจะใส่ ครั้งละ5หยดค่ะ
นี่นะคะค่าคลอรีนแล้วก็ค่า pH นะคะ วิธีการดูก็คือเหมือนแบบให้มันอยู่ตรงที่สว่างๆหน่อยนะ แล้วก็เทียบสีนะคะว่าสีใกล้เคียงสีไหน เหมือนค่า pH ตอนนี้จะอยู่ที่น่าจะประมาณ 8 หรือว่า 7.8 เลยนะคะ ซึ่งถ้า 8 เนี่ยมันสูงเกินไปเนาะ แต่ว่าค่าคลอรีนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณนี้ไหมอะ5 หรือ 2 ใช่ 2 กับ 4 นะคะ อาจจะน้อยเกินไป เดี๋ยวเราจะต้องเติมสารเคมีเนาะ เติมคลอรีนลงไปแล้วก็อาจจะปรับค่า pH นิดหน่อยนะคะ
ต่อมานะคะเราก็จะทำความสะอาดสระว่ายน้ำเนอะแต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องทำทุกวันนะคะเพียงแต่ถ้าสระเราสกปรกเนี่ยเราก็จะต้องมีการขัดหรือว่ามีการดูดฝุ่นที่อยู่ใต้สระออกนะคะ การทำความสะอาดสระว่ายน้ำขนาดใหญ่มันค่อนข้างลำบากมากเลยนะคะทุกคนเพราะว่าแรงต้านน้ำมันเยอะมากเนอะแล้วเราแบบแรงน้อยอย่างเงี้ยแต่ อากาศหนาวมากนะคะ ตอนนี้ 11 องศา แล้วก็ลมแรงด้วยนะ ดีที่ไม่มีฝนตกนะคะ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกไป บีก็เลยไม่ได้ทำความสะอาดสระน้ำ ก็เลยจะต้องมาทำวันนี้แทนนะ
ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำงานในช่วงเช้าเนาะก็จะมีไม่มากนะคะ ก็ประมาณนี้เพราะว่าวันนี้อากาศหนาวอย่างที่บีพูดเนาะแล้วก็มันก็เลยไม่มีใครมาเล่นนะคะ เนื่องจากแสงแดดก็ไม่ค่อยมีด้วย ก็เลยทำให้วันนี้สระเงียบนะคะ การเป็น lifeguard ก็ งานถ้าไม่มีคนมาเล่นน้ำอย่างเงี้ยงานก็ไม่เยอะนะ เราก็สามารถแบบนั่งเล่นอะไรได้ แต่ว่าถ้ามีคนลงมาเล่นน้ำทันทีเนี่ยเราก็จะต้องงดเล่นโทรศัพท์นะคะ แล้วเราก็จะต้องเหมือนเฝ้าระวังความปลอดภัยของคนที่มาเล่นน้ำเนาะ เดี๋ยวมีอะไรแล้วบีมาอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ